สวัสดีค่ะวันนี้เมนูของเราเป็นเมนูขึ้นชื่อสไตล์ไทยนะคะ ผัดพริกแกงถั่วฝักยาวค่ะ วันนี้โปรตีนที่เราจะเลือกใช้นะคะ ก็คือโปรตีนเกษตรวันนี้นะคะก็จะมี Trick and Tips นะคะว่าโปรตีนเกษตรเนี่ยใช้ยังไงและทำยังไงให้อร่อยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ Texture wheat protein คืออะไร Texture wheat protein นะคะหรือที่เราเรียกสั้นๆว่า TWP คือโปรตีนจากข้าวสาลีที่ผ่านกระบวนการ extrusion ทำให้มีเนื้อสัมผัสคล้ายเนื้อสัตว์ นิยมใช้เมนูผัดหรือลวก เพราะให้ความหนึบแน่นและอุ้มน้ำซอสได้ดี ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นโปรตีนทางเลือกที่ดีอีกตัวหนึ่งสำหรับคนที่แพ้ถั่วเหลืองนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอาโปรตีนเกษตรมาแช่น้ำร้อนก่อน เพื่อให้เขาคลายตัวและนิ่มลง โปรตีนเกษตรดีต่อสุขภาพไหม โปรตีนเกษตรเนี่ยค่ะเป็นแหล่งโปรตีนจากพืชที่สูง แต่ก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูป ดังนั้นควรบริโภคแต่พอดีและเน้นอาหาร whole food เช่นผักผลไม้ธัญพืชไม่ขัดสีเป็นหลักค่ะ ซึ่งทานได้ค่ะ แต่ควรจะ balance อาหารในแต่ละมื้อให้เหมาะสม ก็ texture นะคะของตัวโปรตีนเกษตรที่ทำมาจากข้าวเนี่ยเขาก็จะมีความแน่นหนึบกว่า เวลาที่เราเอาไปผัด หรือเอาไป cooking ประเภทที่ใช้ไฟสูงอะค่ะ มันก็จะยุ่ยยากกว่า คง texture ได้ดีกว่า texture wheat protein ต่างจาก texture vegetable protein ยังไง texture vegetable protein หรือว่า TVP ที่เราคุ้นกันนะคะ จะทำมาจากถั่วเหลือง ซึ่งในท้องตลาดเนี่ยจะเป็นที่นิยมกว่า เพราะมีมานานแล้ว และยังมีรูปทรงให้เลือกใช้ค่อนข้างเยอะ ส่วนปริมาณโปรตีนจะเท่าๆกันค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะแล้วแต่ยี่ห้อเลย เนื้อสัมผัสเนี่ยจะนุ่มฟูดูดน้ำได้ดี เหมาะกับการทำเมนูที่ต้องการจะให้โปรตีนดูดน้ำซอสเข้าไปค่ะ อย่างเช่นลาบ ผัดกะเพรา เบอร์เกอร์ patty สตู หรือว่าต้มยำ ทีนี้เราแช่ไว้สักพักหนึ่ง โปรตีนที่ใช้อันนี้นะคะ เป้แช่ไปทั้งหมด ห้าสิบ กรัมเนาะ ห้าสิบ กรัมเนี่ยจะเทียบเท่ากับโปรตีนได้ทั้งหมดเลย สามสิบ กรัม อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดหัวท้ายที่ดำๆทิ้งนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะนำเขาไปลวกในน้ำร้อนนะคะ เพื่อคงสีเขียวที่สวยงามก่อนที่จะเอาไปผัด แค่ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ก็ตักขึ้นแล้วก็น็อกน้ำแข็งได้เลย โอเค อันนี้หลังจากที่เราแช่เป็นเวลา สิบ นาทีแล้วค่ะ เขาก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างนิ่ม แล้วเขาก็ได้ดูดน้ำเข้าไปหมดแล้วเนี่ย ให้เราลอง test นะคะ โดยการจับ แล้วก็บีบๆดูรอบๆนะคะ โดยเฉพาะตรงกลางเนี่ย make sure ว่ามันไม่มีไตๆแล้วเนาะ ไม่งั้นเวลาที่เราเอาไปผัดทีหลังอะมันจะไม่สุก แล้วขั้นตอนต่อไปอะค่ะ เดี๋ยวเราจะบีบน้ำออก ทีนี้ค่ะ เป้อยากจะ รู้น้ำหนักไปด้วยนะว่าจากน้ำหนัก ห้าสิบ กรัมเนี่ย เขาจะกลายเป็นน้ำหนักเท่าไหร่ โอเค ได้น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กรัมนะคะ สามเท่า แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นโปรตีนที่เราคิดกันไปแล้วนะคะ ก็คือโปรตีนของน้ำหนักแห้งอยู่ที่ ห้าสิบ กรัม อืม ใบมะกรูดนะคะ เราดึงแล้วก็ฉีกตรงแกนเขาออก ก็คือมันจะแบ่งเป็นสองฝั่งอย่างเงี้ยค่ะ กลิ่นแบบซีทรัสหอมมากเลย มีด ค่อยๆซอย และพริกชี้ฟ้านี้นะคะ ใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มสีสันให้กับจานผัดพริกแกงค่ะ เดี๋ยวเราจะซอยเขา เป็นแว่นนะคะ เริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพริกแกงแดงเนี่ยไปผัดกับน้ำมันเล็กน้อยค่ะ ทำไมพริกแกงทั่วไปไม่ใช่ plant-based พริกแกงทั่วไปเนี่ยมักจะใส่กะปิเพื่อเพิ่มกลิ่นค่ะ แต่เราแทนได้ด้วยกะปิ plant-based ซึ่งทำมาจากการหมักถั่วเหลือง หรือจริงๆจะไม่ใช้ก็ได้นะคะ ส่วนตัวเป้เองเนี่ยคิดว่ากลิ่นของสมุนไพรข้างในก็หอมอยู่แล้ว ใส่ไม่ใส่เผลอๆอาจจะไม่รู้ก็ได้ค่ะ เครื่องแกงเนี้ยสิ่งที่ไม่เหมือนจากเครื่องแกงที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปเนาะก็อย่างที่บอกว่ามันไม่มีกะปิ ทีนี้ค่ะเราจะมาใส่กะปิเสริมเองตรงนี้ อันนี้เป็นกะปิวีแกนก็เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปผัดด้วย เพื่อเพิ่มความหอมนัวให้กับผัดพริกแกงของเรานะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำสต๊อกผักนิดนึงนะคะ หรือว่าถ้าใครจะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้ ทีนี้นะจังหวะนี้ค่ะ ให้ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาว อืม ทีนี้ก็ดูดีมากๆเลยค่ะ มื้อนี้นะ เอาจริงๆนะ ถ้าเป็นคนปกตินะ เขาแบ่งกัน แบ่งได้กินประมาณเท่าไหร่นะ สามมื้อได้ปะ แต่ว่าเราไม่ปกตินะคะ เราจะกินมันให้หมดและเราจะรับโปรตีนนี้เข้าไป สามสิบ กรัมเลย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคนที่กลัวว่ากิน plant-based แล้วโปรตีนไม่ถึงอะไม่ต้องกลัวเลย เห็นไหมว่านี่ขนาดว่าทำกับข้าวที่ simple ง่ายๆขนาดนี้ยังมีโปรตีนตั้ง สามสิบ กรัมนะ ปกติคนเราจะหนักประมาณ ห้าสิบ ใช่ไหม คูณ ศูนย์จุดแปด เข้าไปนะคะ เป็น average ratio แต่ถ้าใครออกกำลังกายอาจจะมากกว่านิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ โอเค ทีนี้จบนะคะ เราจะจบมันด้วย ใบมะกรูด เหลือไว้แต่งนิดนึง แล้วก็พริกชี้ฟ้า โอ้โห สวย ก็อยากตัดด้วยเกลือนิดหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้ชิมแล้วมัน มันไม่มีเดปความเค็มพอ และแล้วนะคะผัดพริกแกงโปรตีนเกษตรของเราก็เสร็จลงแล้วหน้าตาดีขนาดนี้จะไม่ชิมได้ยังไง อือหือกลิ่นหอมฉุยเตะขึ้นมาเลยนะคะมีแต่กลิ่นสมุนไพรทั้งนั้นเลยน่าทานมากๆเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่าตัวโปรตีนเกษตรที่เราผัดออกมาแล้วเนี่ยมีความ moist แล้วก็มีรสชาติของพริกแกงเข้าไปมากแค่ไหนนะ อืม อือหือ นุ่ม นุ่มเหมือนฟองเต้าหู้เลยอะ <laughs> แล้วก็พริกแกงนี่คือแบบเต็มเต็มคำมันน้อยเพราะเมื่อกี้เป้ใส่น้ำสต๊อกเยอะ อืมเหนียวแบบ เหนียวจังเลยอะค่ะเหนียวแบบว่าโปรมันมันไม่เหมือนโปรตีนเกษตรที่เคยกินอะมันน่าจะถูกพัฒนามาในระดับหนึ่งแล้วอะ texture เหมือนฟองเต้าหู้ที่ถูกต้มเป็นระยะเวลานานแล้วเคี้ยวเข้าไปอะมันก็จะมีพริกแกงที่แตกออกมาแบบฉ่ำวาวอยู่ในปากอะค่ะเลิศ ทีนี้อยากให้ดู texture ใกล้ๆนะคะตอนที่ฉีก ถ้าใครชอบเมนูอาหารไทยประยุกต์เป็นเมนู plant-based ได้ง่ายแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ